สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ How to แต่งหน้านะคะ เป็นลุคที่ผิว glow ดวงตาสี bronze น้ำตาลนะคะ แล้วก็ปากสีส้มค่ะ เป็นลุคที่ชอบแต่งมากในช่วงนี้ แล้วก็รับรองว่าแต่งแล้วแบบปังแน่นอนนะคะ ลงรองพื้นไปแล้วนะคะ จะเป็นของ YSL 2 J Clair นะคะ Concealer เป็นของ Urban Decay Naked Skin นะคะ ตัวนี้เนี่ยให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ให้ความปกปิดปานกลางนะคะ จากนั้นก็จะใช้ฟองน้ำเกลี่ยค่ะ เซตรองพื้นและคอนซีลเลอร์ด้วยแป้งฝุ่นนะคะ วันนี้จะใช้ของ Chanel เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ทำให้หน้า matte นะคะ แต่ว่าจะเซตให้รองพื้นของเราเนี่ยติดทนนานค่ะ มาเขียนคิ้วกันเลยค่ะ วันนี้จะใช้ 2 item นะคะ ตัวแรกจะเป็นแบบดินสอค่ะ โบจะเอามาเขียนโครงแล้วก็วาดให้ได้คิ้วตามที่ต้องการนะคะ คือแบบไม่ต้องยุ่งยาก เขียนคิ้วแบบตามธรรมชาติเลยนะคะ จากนั้นก็จะเพิ่มความติดทนนานของคิ้วเราให้มากขึ้นด้วยมาสคาร่าปัดคิ้วนะคะ ก่อนการแต่งตาทุกครั้งนะคะ จะต้องลง Eye Primer นะคะ วันนี้จะใช้ของ NARS ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้แบบชอบใช้มาก แล้วก็ยิ่ง summer เนี่ยเหงื่อแบบออกนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือทำให้ อายแชโดว์ติดทนนานทั้งวันจริงๆค่ะ ลงไปเลยนะคะ แล้วก็เกลี่ย ส่วนอายแชโดว์ที่ใช้ก็จะเป็นของ Too Faced Chocolate Bar Semi Sweet นะคะ วันนี้จะเริ่มด้วยสี Peanut Butter ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะลงไปเลยบริเวณเปลือกตานะคะ ไปจนถึงรอยพับตาค่ะ จะขัดเบ้าโดยใช้สีที่ชื่อว่ามูสนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาล matte ค่ะ จะเป็นสีคล้ายๆกับ bronzer เลยนะคะ ลงไปเลยบริเวณกระบอกตานะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่ว ใช้สีคาราเมลนะคะ ซึ่งเป็นสีทองอมน้ำตาล แล้วก็มี shimmer นะคะ วิงวิง ตัวนี้เนี่ยจะลงไปตั้งแต่บริเวณหัวตาไปจนถึงกึ่งกลางตานะคะ ค่อยๆเกลี่ยไป เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะทำให้ดวงตาแบบมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้วยเนื้อ shimmer ค่ะ เขียน liner บริเวณ inner นะคะ ด้วยสีน้ำตาลค่ะ ตัวนี้จะเป็นของ Essence ซึ่งติดทนนานมากๆนะคะ แล้วก็กันน้ำด้วยค่ะ ใช้สีที่ชื่อว่า Trufflet นะคะ ลงไปที่บริเวณ V shape ตรงหางตา เพราะว่าจะทำให้ตาเนี่ยดูแบบโตมากขึ้นนะคะ รวมถึงขอบตาด้านล่างด้วยนะคะโบค่อยๆใช้แปรงแบนๆนะคะ เล็กๆ ค่อยๆลากไปค่ะ ใช้แป้งหัวโดมนะคะ แต้มสีเมื่อกี้ เพิ่มความเข้มให้บริเวณครีสอีกสักหน่อยนะคะ เพราะว่าจะได้ดูแบบดวงตาโตมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นโบก็จะใช้แปรงสะอาดๆนะคะ ในการ blend ให้ดูฟุ้ง เพิ่มความวิ้งให้หัวตานะคะ ด้วยสีที่ชื่อว่า Butter Pecan นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีแชมเปญแล้วก็จะมี shimmer นะคะ ก็จะใช้นิ้วจิ้มๆพอฟาดหัวตาให้วิ้งแบบที่พอใจแล้วนะคะ ก็มาเขียนอายไลเนอร์กันเลยค่ะ จะใช้เป็นอายไลเนอร์แบบเมจิกสีดำนะคะ เป็นของ Mistine ตัวนี้ใช้ดีมาก แล้วก็ติดทนนานนะคะ จะวาดเป็น cat eye ค่ะลุคนี้โบจะไม่ขอติดขนตาปลอมนะคะ จะปัดแค่มาสคาร่าค่ะ จะใช้ของ Dior Show Iconic Over Curl Mascara ตัวนี้ต้องเป็นแบบกันน้ำค่ะ เพราะว่าเหงื่อไหลใครย้อยขนาดนี้งานตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ต่อไปเรามาลง bronzer กันเลยค่ะ จะใช้เป็นของ Kiko นะคะ สีนี้เป็นสีที่เหมาะสำหรับคนผิวปานกลางมากๆเลยนะคะ ลงไปเลยบริเวณกรอบหน้าค่ะ แล้วก็ข้างจมูก blush on สีส้มนะคะ วันนี้จะใช้ของ NARS Gina เป็น blush on ที่ทาแล้วแบบสวยทุกผิวสีเลยทั้งผิวปานกลาง ผิวขาวหรือผิวคล้ำนะคะ ทาได้หมดเลยนะคะ ปัดไปเลยให้ทั่วบริเวณ Apple Cheek ค่ะ วันนี้เราจะหน้าพุ่งจัดเต็มเลยนะคะ ด้วยไฮไลท์ตัวนี้ค่ะ ของ Colourpop นะคะ สี Dream Catcher เป็นสีโทนแชมเปญทองที่ทำให้หน้าดูพุ่งมากๆ แล้วก็ทาไปเลยบริเวณโหนกแก้มนะคะ ตัว C ตรงนี้และก็บริเวณปลายจมูก ขั้นตอนสุดท้ายมาลงลิปสติกกันเลยนะคะ จะใช้เป็นลิปสติกสีส้มของ YSL นะคะ เคยพูดถึงบ่อยมากนะคะ สีนี้สำหรับสี Orange Perfecto ค่ะ ทาลงไปเลยนะจ๊ะให้ทั่วริมฝีปากค่ะ หวังว่าจะชอบลุคนี้กันนะคะ คราวหน้าเอาวิดีโออะไรมาฝากต้องติดตามในช่อง MissPeony ค่ะ
จะมาพูดถึง Foundation Routine นะคะ หรือว่าการลงรองพื้นของโบในช่วงนี้นะคะ